สวัสดีครับพบกับช่อง aen อีกแล้วนะครับนะวันนี้นะครับพอดีมีคำถามนะว่ารถจอดนานนะครับสตาร์ทไม่ติดนะสตาร์ทไม่ติดเกิดจากอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ รถเกียร์ออโต้นะครับบางครั้งบางคราวเนี่ยเราลืมนะตำแหน่งอาจจะไปอยู่ N อยู่ P อยู่ D อยู่อะไรพวกนี้นะครับนะพวกนี้เนี่ยถ้าไม่ตรงตำแหน่ง N หรือตำแหน่ง P จะสตาร์ทไม่ติด นะฮะแล้วก็บางคันนี่ไม่เหยียบเบรกสตาร์ทไม่ติดนะครับต้องแยกตรงนั้นหน่อยนะครับนะแต่ถ้าเกิดว่าอยู่ P แล้ว นะแน่ใจแล้วว่าอยู่ P แต่ว่าสตาร์ทไม่ติดอีก อาการก็คือบิดเงียบนะครับบิดเงียบแต่ ไฟหน้าปัดไม่กระพริบนะฮะไฟหน้าปัดไม่ค่อยๆดับไปครับวูบนะฮะ ถ้าเป็นอาการนั้นนะครับ ให้สันนิษฐานไว้เลยว่า อาจจะเป็น selector เกียร์ selector เกียร์เนี่ยนะครับนะมันจะอยู่ตำแหน่งที่ต่อมาจากสายเกียร์นะฮะสายเกียร์เนี่ยแต่คันนี้มันอยู่ข้างล่างนะครับอยู่ใต้หม้อแบตเตอรี่นะฮะถ้าใครมีทักษะทางช่างเนี่ยสามารถถอดซ่อมเองได้ครับคืองี้ครับถ้าเกิดว่าจอดรถทิ้งไว้นานๆเนี่ยบางทีมันไม่ได้ขยับเลยนะฮะ ไม่ได้ขยับเลย selector เกียร์ที่อายุมากๆแล้วเนี่ยมันก็อาจจะขึ้นขี้เกลือได้นะครับขึ้นขี้เกลือพอขึ้นขี้เกลือเสร็จปั๊บพอเราสับมันเหมือนไม่สับนะครับนะ selector คือ selector ไม่อยู่ในตำแหน่งว่าง นะครับพอไม่อยู่ในตำแหน่งว่างปั๊บมันก็สตาร์ทไม่ติดนะมันจะไม่หือไม่อือมันเป็นระบบป้องกันของเกียร์ออโต้เขานะครับนะ อย่างที่2นะครับคือแบตเตอรี่นะแบตเตอรี่อาการง่ายๆเลยครับนะฮะพอบิดมันจะต้องแตะมันต้องตึงตึงมีอะไรบ้างนะครับนะไม่ใช่ไม่หือไม่อือเลยนะฮะแบตเตอรี่เนี่ยนะครับพอบิดปั๊บพอบิดสตาร์ทปั๊บไดจะต้องทำงานนิดนึงนะครับอย่างน้อยต้องทำงานนะครับนะแล้วก็วูบไฟหน้าปัดวูบดับนะครับหรือเรามาเปิดไฟใหญ่แล้วไฟใหญ่รี นะนั่นนะครับแบตเตอรี่นะง่ายๆเลยครับ เช็คลองเช็ค2อาการนี้ดูก่อนนะครับสรุปนะครับเช็ค2อาการข้างต้นนี้นะครับนะก็ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับถ้าใครยังไงฝากกด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ